กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทางฝั่งไทยนำครับผมกันยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เบิดคำสิเว้าบ่าวลาวพี่น้อง เป็นจังไดพี่น้องไอ้สภาพอากาศอยู่ที่ฝั่งไทยเนาะจังหวัดใดแน่ที่แบบว่าบ่หนาวส่วนอยู่ฝั่งลาวเฮานี่แบบว่าแขวงสะหวันนะเขตนี่หนาวพี่น้องติดลบแบบ สิบสอง สิบสาม เนาะซึ่งแบบว่าปีที่แล้วก็บ่ได้หนาวขนาดนี้เนาะแต่ว่าตกมาปีนี้หนาวแฮงพี่น้องช่วงนี้ก็เป็นในช่วงไอ้ใกล้สิฮอดปีใหม่เลยพี่น้องก็ขออวยพรอวยชัยให้พี่น้องไอ้ในช่วงปีใหม่เนาะสิเดินทางไปไสไปเที่ยวบางคนก็มีแผนไปเที่ยวไปหยังว่าสิก็ขอให้เดินทางไปฮอดปลอดภัยเนาะพี่น้องเนาะก็ขอบคุณเนาะที่เข้ามาติดตามแล้วก็เข้ามาให้กำลังใจกดไลค์กดไอ้กระดิ่งให้นำพี่น้องขอบคุณหลายๆเนาะมื้อนี้เฮาก็สิมาเว้าถึงไอ้แรงงานลาวแหละเนาะช่วงปีใหม่หรือว่าสงกรานต์นี่คนลาวตามชนบทแบบไปใช้แรงงานอยู่ที่ประเทศไทยเนาะไปหาเงินหาทองอยู่ที่ประเทศไทย มีอยู่แบบว่าช่วงปีใหม่สงกรานต์เขาเจ้าสิมักมาเนาะซึ่งเฮาก็เคยไปทำงานอยู่ที่ประเทศไทยพี่น้องเฮาก็สิมาเฮาสิเลือกมาช่วงช่วงปีใหม่เนาะเฮาสิบ่มาช่วงแบบว่าสงกรานต์เพราะว่าช่วงสงกรานต์นี่คนก็หลายพี่น้องเนาะหลายคนก็แบบว่าเลือกมาปีใหม่บางคนก็แบบแล้วแต่ความสะดวกพี่น้องบางคนก็เลือกมาช่วงสงกรานต์เนาะมาแบบขอพรขอหยังนำพ่อนำแม่ไปซี้นะแบบว่าคนก็เลยแบบว่าค่อนข้างที่จะหลายแบบว่าในหมอชิตเนาะที่เฮาแบบว่าเคยไปทำงานอยู่ที่ประเทศไทย เพราะว่ามันก็บ่ได้มีแต่คนลาวเฮาเนาะแล้วก็มีพี่น้องไอ้คนไทยนำที่เพิ่นแบบว่า กลับไอ้ต่างจังหวัดเนาะบางคนก็บ่ได้เอารถส่วนตัวกลับบางคนก็กลับรถไอ้รถทัวร์รถหยังหั้นนี่มันก็เลยหลายพี่น้องไอ้หมอชิตแบบว่าช่วงนี้คือสิแบบว่าอยู่ที่หมอชิตก็คือสิแบบว่า คือสิวุ่นนะพี่น้องเอ้ยแบบว่าเนาะเท่าที่เฮาเคยมานะคนคือสิแบบว่าแตกอึ้นๆนะคนหลายพี่น้อง อย่างที่ต้นคลิปที่เฮาให้พี่น้องเบิ่งเนาะคนลาวก็ถือว่าหลายคนอยู่ได้พี่น้องกลับบ้านเนาะกลับมาประเทศลาวนะแบบว่าช่วงนี้แบบว่ามันเป็นช่วงปีใหม่เด้บางคนก็ได้หยุดงานหยุดการแบบนี้นะมันก็เลยแบบว่าเขาแบบเลือกที่จะแบบว่าเลือกที่จะกลับมาบ้านมาหยังแบบนี้นะพี่น้องทำงานที่ประเทศไทยนี่พี่น้องแบบว่าช่วงปีใหม่เนาะบางบางคนแบบว่าบางคนหรือว่าแบบว่านายจ้างว่าสิก็เอาโบนัสอิหยังให้การที่การที่เฮาการที่เฮาไปทำงานประเทศไทยนี่ มันมีข้อดีหลายพี่น้องเป็นหยังไงคนชนบทลาวเฮาแบบถึงอยากไปทำงานประเทศไทยเนาะคนลาวนี่ก็ถือว่ามีความโชคดีหลายกว่าแบบไอ้ชาติอื่นอย่างเช่นพม่ากัมพูชาแบบซี้เนาะพวกนี้แบบว่า อันเขาสิเว้าไทยบ่ได้เนาะเฮามีความโชคดีตรงที่ว่าเฮาแบบว่า เฮามีความโชคดีตรงที่ว่าเฮานี่เว้าไทยได้เวลาเฮาไปทำงานที่ประเทศไทยนี่เฮาสิสื่อสารแบบว่า สิสื่อสารกันกับพี่น้องคนไทยง่ายกว่าเนาะแล้วก็คนกัมพูชาหรือว่าพม่าเขาเจ้าก็สิ เว้าไทยบ่ได้สำหรับคนนั้นไปใหม่เนาะแต่สำหรับคนที่อยู่หลายปีแล้วก็เว้าได้พี่น้องนี่แหละความไม่โชคดีของคนลาวกับภาษาไทยกับภาษาลาวแบบมันใกล้เคียงกันพี่น้อง การสื่อสารนี่มันสำคัญที่สุดพี่น้องแบบว่าเวลาเฮาแบบ อย่างเช่นเฮาไปทำงานใหม่ๆเฮาไปซื้อของซื้อหยังตามห้างตามร้านสะดวกซื้อหยังเฮาก็สื่อสารแล้วก็เฮาเว้ารู้เรื่องเบิดมันก็เป็นสิ่งที่แบบง่ายกับตัวเฮาเนาะถ้าเกิดว่าเฮาบ่รู้ภาษานี่ก็โอ้ยากเด้พี่น้องเวลาเฮาไปซื้อของซื้อหั้นซื้อนี่เนาะแบบว่าสิให้แต่คนอื่นแบบตามไปแบบแปลภาษาให้มันก็คงคงยากนะพี่น้องแบบคือคนลาวเฮาก็ มีความโชคดีแบบว่าเฮาบ่ต้องไปแปลภาษาอิหยังอะนะเฮาคนใหม่ไปก็สามารถเว้าได้เลยแบบว่าเว้าฟังออกเว้าได้ภาษาไทยเนาะคนลาวเนาะที่แบบว่า ไปทำงานอยู่ที่ประเทศไทยพี่น้องแล้วก็ช่วงไอ้ปีใหม่นี่เขาเจ้าก็สิกลับบ้านมาหลายพี่น้องบ้านเฮามันก็ ส่ำบ้านเฮาแหละพี่น้องแบบว่ามันก็บ่มีบ่อนหาเนาะมันก็จำเป็นและจำเป็นต้องออกจากบ้านจากหยังแต่จริงแล้วก็ ทุกคนนั่นแหละมันก็บ่มีไผอยากจากบ้านบ่มีไผอยากจากครอบครัวเนาะเพราะบางคนนี่ไปนี่ก็โดยที่บ่อยากไปแต่ว่าได้ไปพี่น้องเพราะว่าปัจจุบันนี้มัน โลกมันบังคับเนาะโลกปัจจุบันนี่มันโลกเงินเด้พี่น้องทุกคนก็ต้องดิ้นรนถ้าเกิดว่าเฮาบ่หานี่เฮาก็อยู่บ่ได้เนาะเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันใช้เงินไปเบิดพี่น้องบ่ว่าสิเป็นแบบว่าค่าอยู่ค่ากินค่านั่นค่านี่เนาะทุกมื้อนี้มันมันเปลี่ยนไปหลายพี่น้องยุคสมัยมันเปลี่ยนไปหลายเนาะมันบ่คือรุ่นพ่อรุ่นแม่เฮารุ่น รุ่นพ่อเฒ่าแม่เฒ่าเฮารุ่นน่ะมันก็ อยู่กันแบบว่า บ่ได้ดิ้นรนคือยุคปัจจุบันนี้พี่น้องสำหรับคนแบบว่าตามชนบทเนาะปัจจุบันนี้ถือว่าแบบ ดิ้นรนกันหลายพี่น้องเห็นบ่แบบว่าไปทำงานประเทศไทยนี่ค่อนข้างที่จะหลายเนาะแต่คืออย่างที่เฮาเว้าเฮาคนลาวนี่ก็ยังถือว่าโชคดียังที่มีประเทศไทยเนาะที่แบบว่ามีงานให้ทำแล้วก็มีบ่อนหาเงินนะพี่น้องที่สำคัญก็คือแบบว่าเฮามีความโชคดีตรงที่ว่าภาษาเฮานี่แบบคืออย่างที่เฮาเว้าภาษาเฮาเฮาบ่ต้องแบบไปเรียนไปหยังเนาะเฮาไปเฮาก็สามารถแบบเว้าได้สื่อสารกับพี่น้องคนไทยได้นี่เนาะนี่แหละคือความโชคดีของคนลาวแล้วก็ความโชคดีอย่างหนึ่งก็ยังแบบว่ายังมีประเทศไทยเนาะก็ขอบคุณประเทศไทยหลายๆเนาะเฮาก็เคยแบบว่าไปใช้แรงงานอยู่ที่ประเทศไทยพี่น้องไปหาเงินอยู่ที่ประเทศไทยก็รู้สึกว่าเฮาไปก็ เกือบสิบปีพี่น้องไปทำงานอยู่ที่ประเทศไทยเนาะ ไปแบบว่า ไปแบบว่าทำงานอยู่ที่ประเทศไทยฮะเกือบสิบปีพี่น้องค่อนข้างที่จะนานพอสมควรเนาะตั้งเฮาไปแหละพี่น้องบ้านเฮาเนาะบ้านเฮาก็ส่ำบ้านเฮาแหละพี่น้องมันคืออย่างที่เฮาเว้ามันบ้านเฮาตกมาปีนี้แบบเงินก็เฟ้อของก็แพงพี่น้องสิให้อยู่ได้จั่งใดเนาะทุกคนก็ต้องไปเพื่อความอยู่รอดแม่นบ่ล่ะแบบว่าเฮาอยู่บ้านเฮาก็เหมือนแบบว่า มันมีหยังเฮ็ดเด้พี่น้องบางคนเนาะบางคนก็แบบมีที่ดินดอนตอนหญ้าหลายนี่ก็ปลูกมันปลูกหยังก็อยู่ได้พี่น้องแต่สำหรับคนที่บ่มีดินดอนตอนหญ้าหลายนี่มันมันบ่มีหยังเฮ็ดเนาะเพราะว่าคนทุกคนมันก็ มันบ่ได้มีคือกันเนาะพี่น้องบางคนก็บ่มีบางคนก็มีเนาะแน่นอนแล้วคนเฮาแบบว่ามันบ่มีคำว่ามนุษย์เฮาบ่มีคำว่าเท่าเทียมกันเนาะ มีอยู่สิ่งเดียวที่เฮาเท่าเทียมกันนั่นคือความตายพี่น้องเนาะแต่ว่าแบบว่าชีวิตในปัจจุบันนี่มันแน่นอนอยู่แล้วมันบ่เท่าเทียมกันอยู่แล้วเนาะบางคนก็มีฐานะดีบางคนก็ฐานะปานกลางบางคนก็ฐานะยากจนเนาะเพราะว่าคนใดที่ร่ำรวยก็ถือว่าแบบโชคดีไปเนาะ สำหรับคนที่แบบว่าฐานะที่บ่ค่อยดีปานใดก็ต้องสู้ก็ต้องดิ้นรนกัดกัดฟันสู้นะพี่น้องเพราะว่าเฮาก็แบบ เฮาก็เคยไปทำงานอยู่ที่ประเทศไทยคือกันเนาะก็เป็นกำลังใจให้พี่น้องคนลาวเฮาเนาะที่แบบไปใช้แรงงานอยู่ที่ประเทศไทยพี่น้องไปทำงานที่ประเทศไทยพี่น้องคนไทยเพิ่นก็ใจดีอยู่แล้วพี่น้องก็แบบยินดีต้อนรับแรงงานประเทศเฮาอยู่แล้วเนาะขอแต่ว่าเฮาไปแล้วเฮาบ่สร้างความวุ่นวายให้ประเทศเพิ่นส่ำนี้พอพี่น้องเฮาตั้งใจหาเงินตั้งใจทำงานหาเงินเพราะว่าเฮารู้แล้วจุดหมายเฮานี่เฮาไปเพื่อหยังเฮาไปเพื่อความอยากได้เฮาไปเพื่อความแบบว่า อยากมีเนาะแล้วก็เพื่อความอยู่รอดของตัวเองแล้วก็ความอยู่รอดของครอบครัวเนาะอันนี้เฮาต้องแบบคำนึงถึงแบบว่า จุดๆนี้พี่น้องบ่แม่นว่าไปก่อความวุ่นวายอยู่ที่ประเทศคนอื่นบ่ได้เนาะเหมือนที่ข่าวที่ผ่านมาแบบเหมือนเฮาเห็นข่าวที่ว่าไอ้หยังกัมพูชานั่นแหละเนาะพี่น้องไปก่อความวุ่นวายอยู่ที่ประเทศไทยอันนั้นคือแบบบ่ดีพี่น้องเฮาอย่าไปเฮ็ดเนาะสำหรับแรงงานลาวเฮาไปทำงานก็ ตั้งใจทำงานพี่น้องอย่าไปแบบก่อความวุ่นวายให้ประเทศคนอื่นเพราะว่านั่นคือประเทศคนอื่นถ้าเกิดว่าเขาเจ้าบ่ให้ทำงานประเทศเขาเจ้านี่เฮาสิลำบากเนาะ คลิปนี้ก็เฮาก็สิจบคลิปเลยพี่น้อง เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าเนาะขอบคุณพี่น้องหลายๆที่เข้ามาติดตามเข้ามาให้กำลังใจเนาะ จังไดฝากพี่น้องกดไลค์กดกระดิ่งให้นำเอาไว้พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง สบายดีสวัสดีครับผม